จากการที่เราดูแลผู้ป่วยไตมาก็สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มันก็มีความหลอนอยู่ลึกๆ เพราะว่าเราก็อายุ
<chuckles>
ห้าสิบ บวกไปแล้วใช่ไหม จุดที่ค่า จี เอฟ อาร์ ของพี่รู้สึกทำให้ใจแบบตุ้มๆต้อมๆมากก็คือเมื่อสองปีที่แล้ว ก็มีการเช็คสุขภาพอะเนาะ อ่า เบาหวานก็ไม่มีก็อยู่ในเกณฑ์ดี ไขมันก็อยู่ในเกณฑ์ดี ก็มีภาวะเลือดจางนิดหน่อย เพราะว่าตอนที่ไปตรวจเพิ่งจะหมดประจำเดือนไป ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ทีนี้พอมาดูถึงค่า จี เอฟ อาร์ คือค่าการทำงานของไตที่เหลืออยู่เนาะ พอใช้คำว่าที่เหลืออยู่
ค่ะ
เราทุกคนก็อยากจะมีค่าการทำงานของไตที่เหลืออยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ปรากฏว่าผลในเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย มันทำให้พี่มันเหมือนจุดดำๆอยู่ในหัวใจว่ามัน มันลงไปเหลือแค่ แปดสิบห้า เดี๋ยวพี่ส่งเดี๋ยวพี่ส่ง
ก็ถ้าเราบอกลูกค้าก็จะเป็นระยะเริ่มเริ่มเสื่อมระยะสองแล้วนะคะ
ใช่ แต่ว่าเราก็อยากจะอยู่ในระยะหนึ่งเนาะ เราก็ไม่อยากจะต่ำกว่าร้อย ถ้าไม่ต่ำกว่าร้อยมันก็จะรู้สึกมั่นใจอะเนาะ โดยปกติแล้วพี่ก็ทานตัวอูมิ ตัวมิเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็ตัวสีอื่นด้วยเป็นประจำ นี่ขนาดเราทานนะ อันนี้ขนาดเราทานเป็นประจำไม่เคยขาดเลยนะ มันก็ยังลงไปเพราะความเสื่อมตาม ตามธรรมชาติอะเนาะ ภาวะที่ว่าเรา เราเป็นคนที่ พี่เป็นคนที่ทานทุกอย่างที่อยากทานน่ะ การใช้งานของตับไตไส้พุงมันคงจะเยอะ ความที่โชคดีที่เราดูผลตรวจเอง พี่ถึงย้ำว่าทุกคนนะ ไม่ เรื่องของไตไม่น่ากลัว ถ้าคุณดูผลตรวจของตัวเองได้นะ ก็ดูง่ายๆก็แค่ จี เอฟ อาร์ ไม่ให้มันต่ำไปจนถึง สิบห้า แล้วค่อยตกใจ อันนั้นก็คือเตรียมฟอก เราตกใจตั้งแต่มันต่ำกว่าร้อยนิดหน่อยเนี่ย เรายังกลับมาทัน พี่ก็ตั้งใจเลยว่าทานก็พยายามเลี่ยงพวกไขมัน ความดันก็ปรับเริ่มออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือก็ไม่ได้ปล่อยไป เพราะว่าเป้าหมายเรา ใจลึกๆคืออยากให้มันขึ้นมาเป็นร้อยเกินร้อยนะ ซึ่ง
ค่ะ
ถามว่าโดยประสบการณ์ที่เราดูแลลูกค้ามาก็ค่อนข้างที่จะยากในกรณีที่เขาไม่คุมอาหาร แต่ถ้าคุมอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถกลับมาดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ไปตรวจสุขภาพครั้งใหญ่ใช่ไหม ก็ตรวจทุกอย่าง เบาหวานขึ้นหัวใจ ไขมันทุกอย่างหมอก็ชมว่าดีมากนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ standard กลางๆเลยดีเลย ทีนี้จุดที่เรารอคอยก็คือซูมไปที่ค่า จี เอฟ อาร์ ปรากฏว่าวันนี้พี่ก็นั่งยิ้มเลย เพราะว่ามันขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าในวัย ห้าสิบ บวกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะ แต่วันนี้เราสามารถการันตีได้ว่า แล้วก็เป็นผลยืนยันจากโรงพยาบาลเลยนะว่ามันขึ้นมาจริงๆ เพราะเราไม่ได้เขียนเอง คุณหมอเป็นคนตรวจแล้วก็ออกมาจากโรงพยาบาลปั๊มตาโรงพยาบาลนะ วันนี้ก็พี่ก็มีค่า
<chuckles>
อี จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดหกหก สำหรับพี่พี่พี่ถือว่ามัน
อืม
perfect มากสำหรับพี่ เพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ร้อยแล้วพี่เชื่อว่ามันจะขึ้นไปถึงร้อยได้นะคะ ก็วันนี้ก็อยากจะมา confirm มั่นใจให้ทุกคนมั่นใจเลยว่า umi ทานแล้วฟื้นฟูเซลล์ที่มันเสื่อมได้จริงๆ เพราะเราไม่ได้มโนหรือว่าไม่ได้คิดไปเอง อันนี้เราดูจากผลตรวจซึ่งมาจากทางโรงพยาบาลนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันก็ให้ทานต่อไปค่ะ นะคะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ป้อมมากๆค่ะ